สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับ New Direction กันอีกครั้งใน EP นี้นะครับ กับผม Danuvas Sagarik ครับ ใน EP นี้ผมมีมุมมองอยากจะมาร่วมแชร์ อยากจะมาร่วมแบ่งปันครับ เป็นมุมมองเรื่องของการปฏิรูปวงการศึกษานะครับ โดยผมอยากจะเสนอแนวทางการ disrupt การศึกษาอยู่ 3 แนวทางหลักด้วยกัน ซึ่งจะช่วยทำให้บุคลากรนะครับ อนาคตของชาตินั้นมี skill หรือมีทักษะที่สามารถตอบโจทย์การทำงานทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้ครับ คือเราต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าทุกวันนี้พอผมมองไปในวงการศึกษาไทยในทุกระดับเลยนะตั้งแต่ประถมมัธยมนะครับจนมาถึงระดับมหาลัย ผมคิดว่ามันเกิด pain point หนึ่งนะครับเกิดปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ หรือเรียกว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญอย่างมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ skill gap นั่นเอง คือช่องว่างระหว่าง skill ที่ระบบการศึกษาจัดให้ผู้เรียนกับ skill ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการทำงาน มันยังเกิดช่องว่างกันอยู่ ในเรื่องของความรู้หรือองค์ความรู้เนี่ยอาจจะไม่เถียงว่าระบบการศึกษาที่เรามีอยู่ทุกวันเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้เรียนได้ระดับหนึ่ง แต่เรื่อง skill นั้นยังถือว่ามีช่องว่างอยู่พอสมควรนะครับ ผมได้มีโอกาสไปอ่านรายงานของ World Economic Forum เจอผลการศึกษาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ เขาบอกว่าภายในปี 2025 เนี่ยนะครับ แรงงานทั่วโลกเนี่ยประมาณ 50% หรือครึ่งหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำการ reskill นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าปัจจุบันนี้แรงงานเหล่านี้มี skill หรือมีทักษะไม่เพียงพอแล้วนะครับ skill เหล่านี้เนี่ยจะเน้นไปที่ Digital skill นะครับ หรือทักษะด้าน Digital ซึ่งถือว่าในมุมมองของผมเนี่ยมีความจำเป็นหรือมีความสำคัญแบบเร่งด่วนทีเดียว แล้วภาคส่วนหนึ่งที่จะทำให้แรงงานในอนาคต มีทักษะเหล่านี้ได้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของภาคการศึกษา และเราก็ต้องเป็นการพัฒนา skill แบบที่เรียกว่า no one left behind ด้วย คือไม่ได้ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ วันนี้ครับผมอยากจะแชร์ข้อมูลนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมไป ดูนะครับไปอ่านมาของ World Economic Forum ที่เขาทำการศึกษาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าอนาคตมันอยู่หน้าประตูบ้านเราแล้วครับ อนาคตไม่ได้อยู่ไกลอีกแล้ว แต่ว่ามันจ่อแล้วมันมาเคาะประตูเรียกเราแล้ว ดังนั้นเราควรเตรียมตัวให้พร้อมไว้นะครับ มีรายงานหนึ่งครับของ World Economic Forum ที่ไปอ่านมาชื่อว่า Future of Jobs 2020 นะครับ เป็นรายงานเกี่ยวกับอนาคตของภาพการทำงาน มาถึงตรงนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ คนที่กำลังอยู่ในวัยเรียน เป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ระดับปริญญาตรีปริญญาโท กำลังคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าจะเตรียมตัวอย่างไรให้เข้าสู่โลกการทำงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในรายงานที่ชื่อว่า Future of Jobs 2020 เนี่ยเขาบอกนะครับว่าจากนี้ไปจนถึงปี 2025 ประชากรนะครับหรือแรงงานเนี่ยจำนวน 85 ล้านคนทั่วโลกนะครับจะถูกทดแทนโดยหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรหรือระบบที่เรียกว่า automation ระบบการทำงานอัตโนมัติ 85 ล้านคนทั่วโลกนะครับจะถูกทดแทนโดยเทคโนโลยีเหล่านี้ ดังนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นสัญญาณเตือนอันดับแรกเลยว่าเราต้องเตรียมตัวปรับทักษะแล้ว อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษจากรายงานฉบับนี้เขาบอกว่าภายในปี 2025 เหมือนกันนะครับ มันจะมีบทบาทหน้าที่หรือตำแหน่งงานใหม่ เพิ่มขึ้นอีกถึง 97 ล้านตำแหน่ง คือเป็นงานที่อาจจะยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน เป็นหน้าที่หรือเป็นตำแหน่งที่อาจจะยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน อีก 97 ล้าน เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถ fill the gap ตรงนี้ได้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องการว่างงาน หลายคนกังวลว่าการที่หุ่นยนต์เทคโนโลยีจะเข้ามาทำงานแทนคนนะครับ อีก 85 ล้านตำแหน่ง คนจะว่างงานหรือเปล่า จริง ๆ แล้วมันจะมีงานใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นมา ถ้าเราสามารถนำคนเหล่านั้นเนี่ยไปใส่ในตำแหน่งงานหรือหน้าที่ใหม่ ๆ นอกจากจะไม่ได้เกิดการว่างงานแล้วนะครับ ยังมีปริมาณงานเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก หรืองานบางงานเนี่ยที่เราหาคนทำไม่ได้ เราอาจจะใช้ระบบ automation หรือหุ่นยนต์เข้ามาทำงานแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังข้อมูลแบบนี้แล้วผมคิดว่าหลายคนคงเห็นตรงกันว่าต้องมานั่งทบทวน ต้องมานั่งร่วมกันหาวิธีแล้วล่ะ ว่าจะปฏิรูปวงการศึกษานะครับ disrupt ตัวเองนะครับ ระบบการศึกษาต้อง disrupt ตัวเองก่อนที่จะถูก disrupt จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ รายงานที่ผมไปอ่านมามีข้อมูลอีกอันนึงครับทุกท่านคือ 65%นะครับของเด็กที่อยู่ในโรงเรียนวันนี้นะครับ ในอนาคตเมื่อเขาจบออกไปทำงานนะครับ เขาอาจจะทำงานในหน้าที่ตำแหน่งหรืออาชีพใหม่ ๆ ที่เขาเรียกว่ามันไม่ exist หรือมันไม่มีวันนี้ เยอะนะครับ 65%คือกว่าครึ่งของเด็กในวันนี้จะไปทำงานที่เป็นอาชีพที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เราสังเกตได้จากอะไร หลายอุตสาหกรรมมีการปรับเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่นอย่างการเงินการธนาคาร ธนาคารในอนาคตจะมีความเป็นธนาคารแบบ virtual banking ธนาคารเสมือนจริงมากขึ้น แบบนี้หน้าที่ตำแหน่งแบบเดิมๆ ก็จะเปลี่ยนไปก็จะหายไป ก็ต้องไปทำรูปแบบใหม่นะครับ ผมไปอ่านข้อมูลในรายงานของ World Economic Forum ครั้งนี้ผมเจอแม้กระทั่งในแวดวงการแพทย์ก็ตาม มันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับ ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อาจจะปรับบทบาทของตัวเอง หรือแม้แต่ภาคการผลิตวันนี้เราเห็นเทคโนโลยีที่เคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนๆเนี่ยครับ อย่าง 3D printing การพิมพ์ภาพ3มิติ ก็จะเข้ามาทดแทนในระบบ manufacturing หรือการผลิตภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นเรามองไปวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหน healthcare เรื่อง banking นะครับ อุตสาหกรรม manufacturing ต่างๆ เหล่านี้พบว่าล้วนแล้วแต่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ดังนั้นคนอีกจำนวนมากจะต้องปรับตัวครับ และไม่ใช่แค่ คนที่ทำงานนะครับ ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจเองนะครับ ก็มีความคาดหวังว่าคนที่เขาต้องการให้มาทำงานด้วยเนี่ยจะต้องมี skill มีทักษะที่มันตอบสนองต่อตำแหน่งงานรูปแบบการทำงานในปัจจุบันและในอนาคต จึงเกิดคำคำหนึ่งขึ้นมาครับ คือคำว่า upskilling economy หลายคนบอกเอ๊ะมันมี Digital economy คลิปก่อนผมก็พูดไปเรื่อง creator economy แต่คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องของ upskilling economy คือธุรกิจทั้งหลายในอนาคตเนี่ยจะต้องทำการเพิ่มทักษะ upskill reskill ให้กับพนักงาน เพราะว่ากลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ออกจากระบบการศึกษามาแล้ว นี่ก็เป็นภารกิจที่ภาคเอกชนจะต้องจัดเตรียม train การใช้โปรแกรม การใช้รูปแบบการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้พนักงานนั้นมีทักษะ reskill upskill ตัวเอง เพื่อที่จะตอบโจทย์การทำงาน ทีนี้มาถึงหัวใจที่ผมอยากจะพูดวันนี้ละ ผมขอเสนอ 3 แนวทางครับในการ disrupt การศึกษาเพื่อตอบโจทย์การทำงานในอนาคตครับ ข้อที่ 1 ครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่พวกเราจะต้อง disrupt หลักสูตรครับ หลักสูตรถือเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่เราพบว่าที่ผ่านมานั้นหลักสูตรการศึกษาเนี่ยอาจจะตอบสนองกับโลกอนาคตได้เพียงบางส่วน เน้นไปที่การให้ความรู้ แต่การ disrupt หลักสูตรนั้นจะต้องปรับนะครับแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เน้นไปยังเรื่องของการเพิ่มทักษะ เพิ่มวิธีการฝึกคิดวิเคราะห์ ให้กับผู้เรียน ดังนั้นทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ทั้งหลายต้องเอามากางครับ และหลักสูตรจะต้องตอบโจทย์เหล่านั้นให้ได้ ไม่ได้มุ่งที่การให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่ง หากเราไม่ปรับหลักสูตร หรือ disrupt หลักสูตรอย่างขนาดใหญ่แล้วเนี่ย ผู้เรียนจะได้สิ่งที่ไม่เหมาะกับการทำงานในอนาคตนะครับ แนวทางการ disrupt หลักสูตรตรงนี้นะครับ มีหลักที่เขาเรียกกันว่า 5 C's นะครับ 5 C's มีอะไรบ้างนะครับ มี critical thinking นะครับ การคิดเชิงวิพากษ์จะต้องมีให้ได้ในกลุ่มผู้เรียน creativity เรื่องความสร้างสรรค์ ตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ จะต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยจบออกไปแล้วสามารถเป็นคนที่สามารถไปสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้นะครับ C ตัวที่ 3 คือ collaboration ต้องรู้จักการทำงานร่วมกัน ต้องรู้จักการร่วมไม้ร่วมมือกัน C ตัวที่ 4 คือ communication หรือการสื่อสาร ต้องมีทักษะครับเรื่องการสื่อสารต้องสื่อสารให้ดีสื่อสารให้มีประสิทธิภาพครับ และสุดท้าย C ตัวสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญครับ เรื่อง coding ภาษาคอมพิวเตอร์จำเป็นอย่างยิ่งเพราะเทคโนโลยี Digital จะเข้ามา ดังนั้นเรื่องทักษะการ coding ก็จำเป็นสำหรับคนในยุคใหม่ครับ นี่คือ 5C ที่หลักสูตรทุกหลักสูตรจำเป็นครับที่จะต้องโฟกัสและผลักดันให้เกิดให้ได้ การ disrupt ประการที่ 2 ครับ คือเรื่องของการ disrupt บทบาทของครูอาจารย์ผู้สอน ตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญครับ ครูอาจารย์ผู้สอนจะสอนหนังสือแบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะวันนี้ผู้เรียนอาจจะมีองค์ความรู้หรือไปหาความรู้ได้มากกว่าความรู้ที่ผู้สอนมี ดังนั้นรูปแบบของการสอนในปัจจุบันและในอนาคต ควรจะเป็นลักษณะของ co-creation หรือ co-learning คือเรียนรู้ไปด้วยกัน และผู้สอนนั้นเป็นเสมือน facilitator ครับ เป็นผู้ให้คำแนะนำเป็นผู้ดูแล และถ่ายทอดหลักสูตรที่เมื่อกี้ได้พูดไปในข้อหนึ่งให้เกิดทักษะกับผู้เรียนได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นการ disrupt ผู้สอนก็ต้องให้ match กับ skill ของศตวรรษที่ 21 ครับ อันนี้ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำครับ สุดท้ายครับประการที่ 3 ซึ่งผมคิดว่าเป็นการ disrupt สำคัญ นั่นก็คือ disrupt speed ครับ disrupt ความเร็วของการปรับตัวครับ ฟังดูแล้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะทุกวันนี้ก็พยายามปรับแล้วนะ ทุกคนพยายามปรับ ต้องบอกงี้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาในยุค 4-5 ปี เราเรียกว่า exponential change คือมันเปลี่ยนเร็วมาก ปรับเร็วมาก ดังนั้นการปรับตัวของเราของระบบการศึกษาของผู้สอนของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะของผู้เรียนจำเป็นครับที่ speed of change จะต้องเร็วไม่แพ้ speed of change ของการเปลี่ยนแปลง หรือความเร็วของการเปลี่ยนแปลง 3 อย่างนี้ครับจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ disrupt หลักสูตร disrupt ตัวคนสอน และ disrupt ในส่วนของความเร็วที่จะต้องปรับตัวให้เร็วกว่าที่เคยปรับมาในอดีตครับ วันนี้ก็คงเสนอแนวทาง disrupt การศึกษา 3 แนวทางตามนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านฟังแล้วจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกันผลักดันนะครับ ให้ระบบการศึกษาของบ้านเรานั้นสามารถผลิตคนให้ตอบโจทย์กับความเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคตให้ได้ครับ วันนี้ก็หมดเวลาครับของ New Direction แล้วใน EP นี้นะครับ ผม Danuvas Sagarik ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และติดตาม New Direction ตอนต่อไปได้ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook ครับ วันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ